สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฮวงจุ้ยรับอรุณกับฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
เมื่อร่างกายเรานี้ขาดเสียซึ่งลมหายใจ ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราเสียแล้ว ชีวิตนี้จึงสั้นนัก จะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ได้ ทุกเสี้ยววินาทีเราเดินคู่ไปกับความตาย เมื่อลมหายใจออกไม่หายใจเข้าเราก็ตาย ดังนั้นจงเร่งสร้างความดีเอาไว้เถิด
วันนี้มาแนวธรรมะกราบ
ครับ สาธุครับ สาธุสาธุ
สาธุ อ่า
สาธุ มันเป็นสัจธรรมของชีวิต
ค่ะ
มันเป็นสัจธรรมของชีวิตว่าคนเราเกิดมาแล้วก็
แป๊บเดียวอ่ามี
ต้องตาย ใช่ จะตายเมื่อไหร่นี่ตอบไม่ได้ วันเกิดเรายังรู้วันวันเกิดเรา
อืม
แต่วันตายเนี่ย เราไม่สามารถรู้
อือหื
อืมไม่เหมือนแต่แปลกนะ
อ
พระท่านที่อภิญญาสูงสูง ท่านรู้ตัวเอง เราคงไม่ถึงขั้นนั้น
อันนั้นเกิดจากการฝึก
อืม
ฝึกก็จะเห็นอดีตเห็นปัจจุบันเห็นอนาคตอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
พี่พี่เคยนั่งคิดว่าอ๋อสมมุติว่าถ้าเรามองในแง่ว่าเอาวันที่มีอยู่หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงซอยย่อยไปเป็นวินาที
โอ้โห
มันดูเหมือนเยอะไงเหมือนมีเออแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเหลือแค่วันเดียวแล้ววันหนึ่งผ่านไปเร็วมาก
เยอะเยอะ อ่าฮะ
ก็
ใช่ใช่
ท่านอาจารย์เคยมีคำที่พูดอยู่เสมอว่าอย่าเสียชาติเกิด
อืม
อืมก็คือให้ทำฮวงจุ้ยนี่แหละให้ศึกษาฮวงจุ้ยนี่แหละ
ครับผม อืม
อืม
ก็ดูอย่างท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์จะไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยอาจารย์เร่ง สมมติอาจารย์มีวางแผนโปรเจกต์แล้วอาจารย์ก็ทำให้ได้เสร็จตามที่ที่วางเอาไว้เลย เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีเงินมากมายแค่ไหน เราก็ซื้อมันไม่ได้
อืม
อืม
ก็ดูอย่างรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาหรือวันเดอร์แลนด์ไทยแลนด์ที่ท่านอาจารย์สร้างไว้ให้สำหรับลูกศิษย์เนี่ยได้มารับพลังและได้มาเรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยจะสังเกตดูว่าเห็นไหมแต่ละวันสัปดาห์หนึ่งเนี่ยสมมุติถ้าคุณแค่มาสัปดาห์นี้แล้วมาสัปดาห์หน้าอีกทีนึงคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบฮะภายในสัปดาห์เดียวเหรอใช่
ครับ เรียนอีกแล้ว เรียนอีกแล้ว
เร็วมากเวลาทำอะไรทำเร็ว
ใช่ อืม
อืม
มันก็นะ อย่างว่าอาจารย์ท่านไม่ท่านโฟกัส มากอะเรื่องนี้เรื่องเรื่องบ้านภูเขาเนี่ยอาจารย์เขาอยากให้จะเป็นที่ศึกษาด้านฮวงจุ้ยโดยเฉพาะด้วยแล้วก็เผยแพร่ต่อสาธารณะดังนั้น แล้วนี่ยุคแปดด้วยอาจารย์ก็ยิ่งเร่งเร่งเร่งทำเพราะว่ามันใกล้จะหมดยุคแล้วอาจารย์ก็ยิ่งเร่งทำหนักกว่าเดิมครับอืม
ค่ะ อืม อืมค่ะ
มันก็เป็นประโยชน์สำหรับลูกศิษย์แหละเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมนะถ้าเกิดใครว่างๆก็ลองไปเยี่ยมชมดูครับ
อือฮึ ค่ะลูกศิษย์ลูกศิษย์เองก็ตั้งใจทำฮวงจุ้ยกันเนาะเร่งมือกันนิดนึง
ครับ ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่อืม
อ่า ฮวงจุ้ยบนร่างกายวันนี้ อ่าจะบอกบนร่างกายใช่หรือไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องของการฝึกวิชา มี
ครับ
ระบุไว้ในหนังสือที่ท่านอาจารย์เขียนเหมือนกันเรื่องการสร้างพลังหยางให้กับร่างกายด้วยการกินน้ำหยางดื่มน้ำหยาง น้ำหยางที่ว่า
อืม
ถ้าจะเปรียบเทียบคือน้ำที่มัน มี มีฟองอ่ะแอบอย่าคิดถึงฟองอย่างอื่น
ครับอืม
น้ำที่น้ำโซดาละกันอะพูดอย่างนี้ที่มันซู่ซ่า
อืม
ที่ดื่มแล้วมันซ่า แต่ต้องเป็นสีส
อ๋อี
สีน้ำนะสีใสๆนะไม่ใช่ว่าอ๋อน้ำอัดลม
อ๋อผมรู้แล้ว
เออสไปซ์ได้หรือเปล่าได้ส่วนหนึ่งนะ
ก็พอได้นะก็พอได้ก็พอได้
อืมอืมให้มันใสๆใช่
อ่าผมก็ว่าแปลกใจอยู่ว่าทำไมอาจารย์ท่านชอบทาน
เปริเออเรา
โซดา ช่วงอ่า
เราจะไม่พูดถึงยี่ห้ออ่าอ่าอ่า
เป็นน้ำ อ่าใช่แต่อาจารย์ชอบทานน้ำแร่แล้วก็ยิ่งเป็นน้ำแร่แล้วก็เป็นโซดาด้วยผมก็อ๋ออาจารย์ชอบทานแบบนี้เราก็ไม่รู้ที่ไปที่มาเราคิดว่าเออเป็นความชอบส่วนบุคคลอะไรแบบนี้
อืม
แต่ปรากฏว่าอ๋อมันมีเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องแบบนี้ด้วยอ๋อมันคือน้ำหยางนี่เอง
ใช่เพราะว่าพอเวลาคุณเทน้ำใส่แก้วแล้วจะสังเกตว่ามันมีฟองบุ้ง บุ้งบุ้งขึ้นใช่ไหม
โอ้
มันมีความเป็นหยางใช่
อ่ามันมีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวของมันอยู่ในนั้นด้วยอ๋อ
นั่นแหละ อืม
เออ
เป็นการเสริมให้ร่างกายเรามีพลังหยางมากขึ้น
ใช่ใช่เอาเอาแค่โซดานะครับเอาแค่โซดานะครับอย่าไปผสมอย่างอื่นมันจะกลายเป็นหยินทันที
อืม
ไม่ดี
<laughs>
<laughs> ไม่ดีครับเออ
นะ
เนาะ
อย่าอย่าชี้นำอย่าชี้นำ
เออ ใช่เพราะว่าผมคิดว่ามันต้องมีคนอย่าง
เออ คิด
แบบผมอ่ะเออคิดว่าเออถ้าเกิดอ๋อเรากินเรากินแบบนี้มาเราก็กินผสมอย่างเงี้ยเอ้ยแสดงว่าเรากินน้ำหยางเข้าตัวทุกวันเลยไม่ใช่
อ่าเออ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาโซดาอย่างเดียวพวกที่กินโซดาเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นโอเคแบบกินแทนน้ำอะไรเงี้ยเออพอได้
อืม อืม หรือ ใช่ นั่นแหละก็เราเรียกว่าโซดาแต่พี่พี่ไปดูตามลาเอ่อชั้นขายของที่มันเป็นน้ำไอ้แร่ประเภทเนี้ยแล้วมันเหมือนกับอัดอัดลมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
อัดแก๊สอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่ามันจะแพงมันจะมีราคาสูงแต่สำหรับเราก็โซดาไปขวดละ
ได้ เออ โซดาไปง่ายๆ
ห้า ห้าบาทเจ็ดบาท
อืมนะครับก็ดีครับเป็นการ
<laughs>
เออเขาเรียกอะไรเริ่มต้นฮวงจุ้ยขั้นพื้นฐานไปเรื่อยๆเรารู้ว่าเออเราก็เสริมเอาอ่าเราใช้ใช้น้ำกินน้ำเราเสริมอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อ
อืม อืมอืมอืม
ทำตัวเราก่อน
ค่ะ
ทำใครไม่ได้ทำเราก่อนแค่นั้นเองเนาะอ่าก็ฝากเอาไว้นะครับอืมก็เหมือนเช่นเคยนะครับชมภาพสวยๆนะครับจากพี่ตาโตจากบ้านภูเขานะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
อืมจ้ะ สวัสดีค่ะ